สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านครับผมบอยครับบอยอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับวันนี้นะครับรถที่บอยจะนำมารีวิวนะครับคือ FordRanger รุ่น Wildtrak นะครับ เอ่อเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นสีดำนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนว่า บอยจัด ชุดแต่งให้เต็มเลยนะครับแล้วก็ออปชันค่อนข้างครบด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถ สมรรถนะสูงนะครับแล้วก็ออปชันครบนะครับ ก็ สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เลยนะครับก็เริ่มแรกนะครับตัว ข้างหน้านะครับบอยใส่กันชนหน้านะครับเป็นของ Hamer ให้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกันชนเหล็กนะครับก็สวยดุดันนะครับมีหูลากสีแดงให้ด้วยนะครับและด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัว แผ่นปิดใต้ท้องนะครับของ Hamer นะครับผม ตัวของกันชนเหล็กนะครับก็จะมีตัวไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับพร้อมไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงานครับก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับผมตัวของ กันชนหน้านะครับเอ่อตัวกระจังหน้านะครับตัวกระจังหน้าก็จะเป็นคำอักษรว่า Ford ครับ F O R D Ford นะครับเป็นสีดำนะครับตัวนี้ก็ทำให้ รถคันนี้นะครับดูสวยงามขึ้นแล้วก็ ดูดุดันขึ้นนะครับ ตัวฝากระโปรงเองนะครับก็จะมีตัวสกู๊ปนะครับ ตรงกลางนะครับเป็นสีดำด้านนะครับเพื่อตัดกับรถที่ทำให้ ดูสวยงามขึ้นแล้วก็ดุดันขึ้นนะครับตัวไฟหน้านะครับเดี๋ยวมาให้ดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี นะครับผมก็จะเป็นคีบ มัดแตงสามคีบนะครับผมพร้อมไฟวิ่งกลางวันนะครับ ส่วนในของด้านซ้ายนะครับเออด้าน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 ผู้โดยสารนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ขณะเปิดไฟเลี้ยวนะครับคีบก็จะเป็นสีส้มนะครับ ก็ทำให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ ตัวของด้าน ด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับ ก็จะเป็นคิ้วล้อเอ่อ ขนาดหกนิ้วนะครับ ตัวคิ้วล้อก็จะเป็น แบบ มีหมุดนะครับแต่ว่าจะไม่เจาะตัวถังรถแต่อย่างใดนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวของ ล้อนะครับถูกเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นลายบิดนะครับขอบสิบแปดนะครับพร้อมยางฮันคุกนะครับก็ทำให้ รถดู เท่ขึ้นนะครับสมรรถนะ ดูสมรรถนะสูงนะฮะ ตัวนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเองนะครับก็ จะเปลี่ยนบันไดข้างนะครับเป็นของ Hamer เหมือนกันครับเป็นบันไดข้างเหล็กนะครับผม ตัว กันศาสตร์นะครับติดตั้งเพิ่มนะครับราวหลังคาจะมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับที่ติดตั้งเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของเบ้ารองมือเปิดนะครับ ตัวกุญแจก็จะเป็นกุญแจ keyless นะครับ ก็ตัวนี้บอยก็ ใส่ ในส่วนของครอบ ฝาถังน้ำมันนะครับแล้วก็ตัวของราวหลังคาเพิ่มให้ด้วยนะครับ ก็จะมีตัวของ roll bar เหล็กแขนยาวนะครับของ Hamer รุ่นไทเทเนียมนะครับตัวนี้ นะครับติดตั้งเพิ่มให้นะครับผมแล้วก็ ตัวของ roll bar นะครับ ก็จะมีไฟเบรกที่สามนะครับ ติดมาเลย ตัวด้านท้ายนะครับ ก็จะเปลี่ยนกันชนเหล็กนะครับ เป็นของ Hamer เหมือนกันนะครับ มีตุ้มลากสีแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ก็มีหูลากด้านข้างนะครับ ก็จะมีไฟถอยนะครับ เซ็นเซอร์ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวของ Wildtrak นะครับ ก็จะมีกล้องซ่อนอยู่ใต้โลโก้นะครับ มาให้อยู่แล้วนะครับนี้ ตัวไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแต่งนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ รุ่นปีกนิกเอ่อรุ่นปีกปีกนกนะครับ คม smoke สีดำนะครับ แล้วก็ใส่ เพิ่มความเท่เข้าไปก็จะเป็นตัวของครอบไฟท้ายนะครับ ดูด้านในนะครับ ด้านในตัวนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ สีดำเดินได้สีส้มนะครับ ผมตัวเกียร์นะครับ ก็ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับ ก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ก็จะมี ระบบปรับเปลี่ยนอยู่นะครับ พร้อมดิฟล็อกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะไฟฟ้านะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจตัว FordRanger รุ่น Wildtrak นะครับ อยากแต่งเต็มแบบนี้นะครับ อยากได้ออปชั่นสูงๆนะครับ ก็โทรเข้ามา สอบถามบอยได้นะครับ เบอร์บอยก็ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์บอยนะครับ ก็ sirimongkol นะครับสำหรับวันนี้นะครับ บอยขอนำรถคันนี้ไปส่งลูกค้าก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ